นั่งในท่าที่สบาย ผ่อนคลาย และนั่งได้นานโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนท่านั่ง ท่าที่เหมาะที่สุดคือนั่งขัดสมาธิ ขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย นิ้วชี้มือขวาจรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย ตั้งกายของเราตรงๆ แต่ไม่ถึงกับเกร็ง ให้ผ่อนคลายอวัยวะทุกส่วน ไม่ให้ตึงเกินไป อยู่ในภาวะที่สบายสบาย หลับตาเบาๆ คล้ายเรานอนหลับ ไม่บีบตาแน่น หลับสบายสบาย เหมือนมีแสงสว่างบางส่วนรอดเข้าไปได้ ปล่อยวางภาระหน้าที่การงาน การศึกษาเล่าเรียน บุคคลที่เคยเกี่ยวข้องทั้งหมดลงชั่วขณะ นึกจินตนาการว่า ขณะนี้เราอยู่คนเดียวในโลก นั่งอย่างมีความสุข ยิ้มให้กับตนเองอย่างสดชื่นแจ่มใส นำใจคือความรู้สึกนึกคิดทั้งหมดที่เคยวอกแวกซัดสาย คิดถึงเรื่องราวต่างๆนานากลับมาไว้ในตัวของเรา ทำความรู้สึกตัวให้เกิดขึ้นอย่างเบาๆ สบายๆ ถ้าสามารถวางใจที่ศูนย์กลางกาย ที่กลางร่างกาย กลางท้อง ซึ่งเป็นฐานที่ตั้งถาวรของใจได้ ก็จะทำให้ใจเป็นสมาธิได้เร็วขึ้น บางท่านที่เคยสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำ ถ้านึกถึงพระพุทธรูปแก้วใสๆไว้กลางท้องแล้ว ใจจะสงบดี ก็ให้นึกจินตนาการว่า ในกลางท้องของเรา มีพระพุทธรูปแก้วใสๆ นั่งหันหน้าออกไปทางเดียวกับเรา ให้นึกต่อเนื่องกันนานเท่านานที่เราทำได้ อย่างสบายสบาย